ให้หมดเลยไม่หมดเรื่องนะครับ ระดับนี้แล้วไม่รู้จะให้ใครแล้วเนี่ยแต่ว่า ก็ก็ต้องเข้าใจการตัดสินใจตกไปไหนแล้วเนี่ย งานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติครั้งที่ สามสิบสองแล้วนะครับ เขาบอกให้อ่านอีกอ่านอีก รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ ไม่ใช่มุกเดิมนะต้องหาไปที่นี้ไม่ต้องหามันเห็นเลยตายขึ้นมาเลย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับคุณทรายเจริญปุระนะครับ ขอเชิญกล่าวความรู้สึกเล็กน้อยครับเชิญครับ
รู้สึกว่าไม่ควรใส่ชุดนี้มา ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ สำหรับรางวัลนะคะ นักแสดงสมทบหญิงของสุพรรณหงส์นะคะ ปีนี้ประกาศเองแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน โฟร์คิงส์ สองทุกๆท่าน ขอบคุณพีทด้วยนะคะ แล้วก็ น้องๆ เพื่อนๆ นักแสดงทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเรามากันถือว่าครบทีมเนาะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการให้โอกาสนะคะสำหรับคนที่ทำงานในวงการนี้มา นี่ก็เข้าปีที่สามสิบแล้วนะคะ ดีใจมาก แล้วก็ยังยืนยันอีกครั้งว่าการได้รับรางวัลมันเป็นโมเมนต์ที่พิเศษ แล้วก็เหมือนได้รับการโอบกอดจากทุกๆคนที่อยู่ในวงการนี้สู้มาด้วยกัน แล้วก็ทำเพื่อหนังไทยมาด้วยกัน ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ได้แก่ พิสิทธิ์พลเอกพงษ์พิสิทธิ์จากช่องยี่สิบเอ็ดค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เราขอเชิญกล่าวความรู้สึกเล็กน้อยครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับตั้มนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้รับมอบรางวัลสุพรรณหงส์นะครับ ก็คือโจจะไม่สามารถเป็นมนุษย์ได้เท่านี้ ถ้าขาดบทที่แข็งแรง แล้วก็การทำงานจากผู้กำกับ แล้วก็โปรดิวเซอร์ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็นักแสดงทุกท่านจริงๆครับ ต้องขอยกเครดิตให้กับพี่อาต้า พี่บาสนะครับ แล้วก็ production จาก จี ที เอช ห้าห้าเก้า ครับผม แล้วก็นักแสดงที่น่ารักทุกคน แล้วก็สัญญาว่าจะขอเก็บรางวัลนี้ไปเป็นพลังในการพัฒนาผลงานต่อๆไปของตัวเองให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และขอขอบคุณคุณธนาธรและคุณคิมมอนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาเทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยมได้แก่
คุณพันสามค่ะ บริษัท ห้าห้าสาม อี เอ็กเอส ซี โอ จำกัด บริษัทโซเรียลซีโอ จำกัด บริษัทคราฟต์เอาท์ซีโอ จำกัด ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ทำออกมาได้สมจิตสมจังมากนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งครับ
ก็พูดสั้นๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณก้องเกียรติขอบคุณสหมงคลฟิล์มแล้วก็ทุกท่านนะครับ แล้วก็นักแสดงทุกคน ผมว่าภาพมันจะไม่ชัดขนาดนี้ถ้าเกิดนักแสดงแสดงกับพลังไม่ได้ ขอบคุณโตโน่ด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยมได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง ธี่หยดค่ะ ผู้นี้นะคะดวงไพบูลย์คุณไอมี่อิสลาม คุณศิวพรสุขังการ คุณอาทรมีบางยาง และคุณรุจิราชัยพัฒน์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอเชิญกล่าวความรู้สึก เล็กน้อยครับเชิญครับ
ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้กำกับด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้กำกับที่ออกแบบบทนี้มา ขอบคุณเจ้าของเรื่องธี่หยดด้วยที่ทำให้เกิดหนังที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกประทับใจ เป็นหนังผีแนวใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องจริงก็เลยยิ่งทำให้สมจริงยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ
ยอดเยี่ยม Best Costume Design
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมได้แก่
แมนสวงค่ะ คุณกิจจาแววทองและคุณอันนบบุญมานัทขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ตื่นเต้นครับ <laughs> ขออนุญาตเป็นตัวแทนจากแมนสรวงนะครับ มารับรางวัลนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่ปอน ขอบคุณคุณหนิง ขอบคุณพี่แนทนะครับ ที่ เชื่อมั่นในพวกเรานะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ ที่ร่วมกันเนรมิตภาพอันสวยงามเหล่านี้ให้ขึ้นมา อยู่บนหน้าจอแล้วก็อยู่ในความทรงจำของผู้คนนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เปิดโอกาสให้การตีความความเป็นไทยในรูปแบบใหม่ๆของเราได้อยู่ไปได้อยู่ในดวงใจของทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
ขอแสดงความและรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง แมนสวงค่ะ คุณอันนบบุญมานัทและคุณสุประสิทธิ์ภูตนาค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็ขอบ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณที่ให้โอกาสผม แล้วก็ขอบคุณเดียวครับ ขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณเพิ่มครับ เมื่อกี้ลืมขอบคุณพี่จีจี้แล้วก็ทีมงานเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ art ของเราเป็น department ที่ใหญ่มากนะครับ ก็ขอบคุณพี่โก้ ขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ทีมงานอยากจะหักรางวัลชิ้นนี้แล้วก็แบ่งมอบให้กับทีมงานทุกๆคนนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าภาพยนตร์นะครับ องค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากนอกจากบทนอกจากการแสดงมันก็คือเรื่องเรื่องภาพเรื่องความงามเรื่องศิลปะนะครับ เรารู้สึกว่าตั้งแต่ยุคกำเนิดภาพยนตร์คนก็หลงใหลในสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมก็เลยรู้สึกดีใจมากๆครับที่วันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้สร้างภาพที่ประกอบไปด้วยศิลปะให้ให้ทุกคนได้ได้เห็นได้ชมนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ ขอบคุณทีมงานมากๆ ขอบคุณนักแสดงนะครับที่ช่วยเนรมิตความสวยความงามที่พวกเรา คิดกันมาในหัวนะครับ ให้ออกมาเป็นภาพจริงครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ รางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาดนตรีประกอบยอดเยี่ยมได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง เธอกับฉันกับฉัน คุณชาคริตเต็มนิธิกุลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็อ่าพูดสั้นๆแล้วกันขอบคุณพี่โต้งพี่วันพี่แววแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่สร้างบรรยากาศของภาพยนตร์ให้มัน เหมือนดนตรีเราเป็นเป็นเหมือนเป็นส่วนเสริมของภาพยนตร์อีกทีเนาะเราก็แบบแต่อย่างอื่นมันก็ต้องเป็นองค์ประกอบของทั้งหมดโดยรวมแล้วมันต้องออกมาดีมันแบบส่งเสริมไปด้วยกันทั้งหมดครับก็ขอบคุณทีมงานแล้วก็ จี ดี เอช ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
แต่งตัวได้เท่มากๆเลยนะครับ ผมถ้ามีโอกาสได้มาปีหน้าผมอาจจะแต่ง
รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Original Song
ล้วนเป็นเพลงดังทุกเพลงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่
เพลงยื้อจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อค่ะ คุณปรีชาปัดชัยเซิร์ชมิวสิกค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากมายสำหรับผู้บริหารจากไทบ้านของเราทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสผม ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเบื้องหลังมาอย่างยาวนานเหลือเกินนะครับ ขอบคุณน้องชายอันเป็นที่รัก จากบอนบอสตูดิโอที่เราร่วมสร้างเพลงนี้ขึ้นมาด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากอย่างหนึ่งก็คือ ผมเขียนเพลงนี้ประมาณที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อยู่ที่ประเทศลาว ใช้เวลาเดินทางมาตลอด เจ็ด ปีกว่าที่เพลงจะออกมาให้เราได้ฟังกัน เป็นความเชื่อและความศรัทธาอย่างยิ่งยวดที่ทำให้ผู้กำกับคนปัจจุบันน้องก้องเกียรติที่อยู่ได้นำเพลงนี้ยังอยู่ในไทม์ไลน์ของการบรรจุเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณไปถึง เวทีแห่งนี้ที่เป็นเวทีอันทรงเกียรติตลอดระยะเวลาทำงานเบื้องหลังมา ยาวนานมากๆ ผมจะยกรางวัลนี้ให้เป็นครูชีวิตและเป็นแรงบันดาลใจเพื่อทำงานที่รับผิดชอบสังคมด้วยจรรยาบรรณและก็ด้วยจิตวิญญาณของคนเบื้องหลังอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผสมเสียงยอดเยี่ยม Best Sound
และรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขาบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยมได้แก่
ธี่หยดค่ะ ทีม แอล วี ที นะคะ บริษัทกันตนาซาวด์สตูดิโอจำกัด ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่ปุ้ยผู้กำกับนะครับ แล้วก็พี่ตั๊กนะครับ แล้วก็ขอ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 บคุณทีมกันตนาซาวด์สตูดิโอทีมโฟลี่ทีมแฟนหลอกแล้วก็น้องๆในทีมทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
สอง สาขาลำดับภาพยอดเยี่ยมได้แก่
เพื่อนไม่สนิทค่ะ คุณพลสิทธิ์อุปลิขิตค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยอดครับ
ครับก็ ได้มาห้าครั้งเพิ่งได้พูดครั้งแรกครับ
ก็ ก็ทำหนังไทยพูดก่อนทำหนังไทยมันยากนะก็พูดฟังเสมอเวลาจะเลือกทำหนังเรื่องอะไรก็จะ พยายามเลือกคนที่เหมือนทีมที่เราไปทางเริ่มมีความสุขนะก็ขอขอบคุณอัตตาผู้กำกับพี่บาสพี่เก้งพี่วันโปรดิวเซอร์นะฮะแล้วก็ทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนแล้วก็ผู้ช่วยผู้ช่วยตัดต่อในอาร์มีน้องโปเป้กับน้องแพรฮะแล้วก็ จี ที เอช ที่ให้เกียรติผมเสมอมานะฮะแล้วก็นอกจากนี้คือขออีกทีหนึ่งฮะก็คือขอขอบคุณครอบครัวผมพ่อแม่ยายพี่น้องนะฮะแล้วก็แฟนผมที่อยู่ที่บ้านนะที่ให้กำลังใจในการเดินทางอยู่ในวงการภาพยนตร์แล้วก็พยายามหาว่าภาพยนตร์มันทำอะไรได้อีกอะไรเงี้ยขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
รางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยม Best Cinematography
และรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง สาขากำกับภาพยอดเยี่ยม ได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง Red Rice ค่ะ คุณบุญฤทธิ์ไกรทองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
รับแทนนะครับ มารับแทนนะครับ ขอบคุณบริษัทแบรนด์ติงครับ ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ